ผมสวัสดีอัน FC ทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วังเวียงแล้วก็ พูดอาจจะไม่ค่อยชัด ติดติดขัดขัดภาษาไทยกับภาษาลาวก็ใกล้เคียงกันใกล้กับภาษาลื้อด้วยนะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับตอนนี้เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปแล้วเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ครับตอนนี้เราก็ได้ปี้แล้วฮะ
ครับได้ปี้แล้วนะผมก็ต้องปี้ต้องซื้อปี้
ซื้อปี้กันนะ
ซื้อปี้ถ้าไม่ซื้อปี้แล้วก็
ถ้าอยู่เชียงรายนี่เขาเด็กก็ปี้อย่างเดียวเลย เพราะว่ามีปี้น้องเยอะ คือปี้ได้ก่อคือปี้บ่ได้การเอาใจน้องมาคือปี้ได้ก่อตอนนี้ได้ปี้แล้วเดี๋ยว
ปี้แล้วนะ
จะขึ้นไปต้องซื้อ
ปี้ทีนึงก็20,000
<laughs> ปี้ก็หมายถึงตั๋วนะครับตั๋วขึ้น
ปี้ทีนึงคือ20,000 กีบ
ที่นี่ ข้างบนนี่คืออะไรนะผา อะไรนะ
ผาชัย
ผาชัยเนาะนะผาชัย แม่นบอกอ๋อจุดชมวิวดอยผาชัย
แม่นครับผาชัย
ผาชัยผาชัยที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนนะ
ใช่ครับผมมอเตอร์ไซค์ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปแว้นกันนะ
อุ้ยเดี๋ยวก็เบิ่งกัน ฝากถึงไอ้ปื้มไอ้ปอน
ครับผม
รับหน้ารับหน้าเราไป survey ก่อน
survey ให้ครับผมเดี๋ยวไปสำรวจเส้นทางให้
วู้วู้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้สัก ระยะละ รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย โอ้โห เส้นทางขึ้นมา ข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ค่อย
โอ้โห มันลื่น
ผมลื่นนะ ค่อยๆเด้ ค่อยๆเด้ ทางข้างหน้าก็ ค่อนข้างแฉะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก มาโคตรเอกทีไรนี่ไปที่ไหนก็ฝนตกนะ ไหวอยู่บ่น้องน้อย บ่ไหวบ่เห็นยังไงคือบ่ไหว น้อยเดียว ค่อยๆยางมา เงี้ย บ่เมื่อยดอก มวยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยจนอยากลง
จะอยากลงบ่ถึงทางแล้ว โอ้ย หายใจแรงผิดปกติ ยิ่งสูง ทางก็ยิ่งแฉะ ไป แต่จะเป็นเบื้องที่งามๆ ไปต่อ เจอ นักผจญภัยก่อนเรานะครับ ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะ ส่วนพี่ของเราซุ่ม ซุ่มเงียบอยู่ตรงนั้น เพราะว่าทางนี้จิบๆนะจิบๆ ค่อยๆย้ำขึ้นมา
เกาะไม้นี่ไว้
เอารถ มามา
แล้วแต่สิ
แล้วลุกขึ้น
โหนี่ครับ หนทางขึ้นมา โอ้ย คนข้างหลังนั้นสบายอยู่ แต่คนข้างหน้านั้น ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า
ข้างหลังไม่มีเหมือนไม่มีหายใจเลยเกาะไม้นี่ลูกน้องน้อยมาเหยียบตรงนี้
เอา
เกาะไม้ไป
เห็นมาค่อยๆ เอามา ครับนี่ ทางข้างหน้าที่จะไปต่อครับ โอ้โห โหดมาก แต่ก็โอเค ว่าพวกแม่บ่เข้าใจชุดเพิ่นต้องใส่ชุดเหมือนอันต่างชาตินั่นขึ้น มันสิเบาตัว
เออ
สมเจ้าบ่เข้าใจ ต้องจำว่าเข้าใจเนี่ยถามโค้ชเอกเบิง
ไม่เข้าใจ
โค้ชเอกอยู่ข้างหลังอ่ะโค้ชเอกจะรู้ดี
อืม
ว่าเขาขึ้นง่าย เขาขึ้นง่ายขึ้นคล่อง
เขาสบายไงวะเขาขึ้นสบาย
นั่นตั้งชุดขึ้นมันใส่แบบนี้มันก็เทอะทะดิ ไม่รู้เรื่องเลยพวกเธอนี่ <laughs> ครับตอนนี้จะถึงแล้วพี่เอก
ครับผม
จะถึงแล้ว
อีกนิดเดียวฮะ
แล้วไงต่อเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไป
ตอนลงก็เจ็บคองอเข่าดี
ดูดิโอ้โหสุดยอดเลยครับถือว่าคุ้มค่าการเดินทางมาก
ครับผม
ไป
ครับผมอีกนิดเดียวครับไปดูบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวไปชมต่อ นิดเดียว
เป่าก็เพื่อน
ตอนนี้ก็ขึ้นมาใกล้จะถึงแล้ว อีก350เมตรนะครับดูสภาพใบหน้า โอ้ย ดีแล้วที่ไอจิตมานำ
เอาฝนมาเหรอ
เดินทางขึ้นมาสำนีเราก็คิดฮอดไอจิตหลายนะ พอเพิ่นบ่เอาเลย เพิ่นซะบ่ย่างขึ้นเลยครับแต่ว่าถ้าว่าเฮาบ่ย่างขึ้นเฮาก็บ่ได้มาเห็นมาหันมาเห็นนะครับว่าความงามมันสิเป็นจังไดความ unseen มันสิเป็นจังไดความมหัศจรรย์มันสิเป็นจังไดนะครับก็ต้องไปเบิ่งให้เห็นกับตานะครับไหนมาแล้วครับผมโอ้โห สุดๆอีก350เมตรครับผมก็จะถึงละ ส่วนทางนี้ยังชิวอยู่ ระยะทางแบบนี้ไม่ขนามือเขาเพราะว่าดอยพระลมปกนี่น่าจะ4เท่าของที่นี่ได้มั้งเนาะ
โอ้โหเยอะครับเยอะเยอะมาก
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงตอนเราไปดอยพระห่มปกว่าเพราะเดินไกลกว่านี้เยอะไปลุยต่อ ครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็โค้ชเอกต้อง standby <laughs> รอรับผมนะครับแต่ผมก็ไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศมาฝาก FC ทางบ้านให้ได้รับชมถึงความ ยากลำบากนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูว่า ดอยผาไซถ้าใครขึ้นได้ก็เหมือนว่าจะประสบความสำเร็จนะครับมีโชคมีชัยนะเขาก็ให้ทัศนคติให้พลังแบบนี้นะพลังบวกว่าดอยผาไซอย่างนี้ใช่ป่ะมีโชคมีชัย
ก็ต้องคลิปก็ต้องถ่ายนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยนะ
<laughs> เอาไปยังไงก็ได้ครับผมครับผมเอา เห็นคลิปนี้แล้ว อยากจะติดต่อคนนำทางนะ ก็ติดต่อได้นะ ครับ ค่าบริการติดคุยกันหลังไมค์ได้ <laughs> บอกว่าถ้าไม่บริการ ก็มาเองนะ <laughs> ไม่ขอยนะครับไม่อิจฉานะขึ้นมาเส้นทางนี้นี่ โอ้โหอันนี้ก็ ผู้แบบว่าคอยดูแลตลอดการเดินทางดีค่ะปลายทางอยู่แค่นี้เอง
ครับผม
แต่ถ้าอยากจะมา ติดต่อได้
ครับผมคุยกันหลังไมค์ได้นะ
ทีมงานเรา คุยกันได้คุยกันได้ อยากมาแบบสนุกแบบนี้ adventure แบบนี้ต้อง โค้ชเอกเท่านั้นถึงจะเข้าถึงบรรยากาศ คือตอนนี้ก็เริ่มตกลงกันไม่ค่อยลงตัวนะครับ คือผมว่าสมมุติว่าถ้าเขาจ้างมาจริงอ่ะผมก็ตกลงกับโค้ชเอกว่าผมขอรออยู่ข้างล่างได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะโดนต้องขึ้นมาถ่ายคลิป
นะครับโอ้โหนี่ครับเขาเลี้ยงสัตว์ ใช่หรือไม่แต่โค้ชเอกไม่ยอมแต่ถ้าโค้ชเอกไม่ยอมก็โอเค ขอให้มีก็แล้วกัน
ครับผม
ที่ไหนก็ได้เชียงตุงก็ได้ที่ลาวก็ได้ครับขอให้บอกเรา
ได้หมดครับผม ทุกที่ทุกอาณาจักรครับผมได้หมดเลยครับ
ทั่วโลกเลยนะครับ
ขอแค่ติดต่อมาฮะ
ครับเพราะว่าเราทำแล้วพาสปอร์ตก็ ไปได้ทั่วโลก แต่ถ้า ไม่มาก็แล้วแต่
ครับ
ก็ตามใจ ก็ตามใจไม่ว่ากัน
คติง่ายๆครับไพ่วางตังติ๋งครับผม
โอ้โหไป มันอยู่นี่เองนี่เขาเด็ก มอเตอร์ไซค์มันอยู่นี่เองนี่เราพาเดินขึ้นมาดูนี่นะ เห็นอย่างนี้เนี่ยเหมือนว่าใกล้นะพี่น้องป้องไป เห็นอย่างนี้นี่มองว่าใกล้นะมอเตอร์ไซค์มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันถ้าไม่มาเห็นกับตานี่ไม่รู้หรอก
ตอนเขาขึ้นเขาน่าจะขับขึ้นมานะ
อ๋อรอ ถ่ายคลิป ก็มือยังสั่นอยู่ดิถ่ายคลิปครับตอนนี้ก็ เอาน้ำจิ้มมาฝากก่อนตรงนี้เอาน้ำจิ้มมาฝากก่อนว่ามอเตอร์ไซค์มันทำไมขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วอยากมาดูกันนะผู้คนเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะเรานะครับนะครับผมเขามาจากต่างประเทศยังมีเลย
แป๊บนะ
โอ้ธงกำลังงามเนี่ยมันแบบแกว่ง
มาถึงแล้วเว้ยเอาติดกัน
นี่จะทงมันตกเลยล่ะ มาแล้วเว้ยฝนมาแล้วเว้ย
ได้ละ
ยอม
ไม่ถ่ายก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ไม่ถ่าย
ระวังเรื่องมันไม่
จะให้สภาพเสื้อผ้ากางเกง
อุ้ย
คนละที่
พี่
คนละที่
อันนั้น
เขาไปอาบเอาลูกไข่ไหน
บีบแห้งๆ
กลางคนละที่ออกบอลเขาไปอาบน้ำคุณนะ อ๋อปูไม่ได้อยู่ที่นี่
มาแล้ว สวยมากครับดูเลย สวยจริงๆครับ สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆครับคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นครับ <laughs> ก็ดีใจ
อยู่เป็นเว้ย ยังตามตูดอยู่เลยตอนนี้อยู่เป็นหรอ
สวยจริงๆโอ้โหดูสิครับสวยจริงๆครับ
ที่ตามตูดพี่เอกเนาะ
ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาแล้วก็ชมบรรยากาศที่ ผาไซนะครับก็สวยงามมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่อันซีนมากๆนะครับแต่ว่า ของเราก็ขึ้นมารอบนี้นี่ถือว่าเจอปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยนะครับทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุแล้วก็ ฟ้าร้อง นะครับผมเดี๋ยว จบคลิปนี้เดี๋ยวรอติดตาม Ep2 อีกคลิปหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามชมครับ สวัสดีครับ